สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ แกมโบ อาริฟุตบอล
สวัสดีครับ ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล premier league เอาเลยครับ โอลีวัตกินครับดวล1-1เลยครับวัตกินลากเคียวหาวัตกินเปิดเข้ากลางมาแดนอิงจับบอลแล้วหาเหลี่ยมสุดท้ายซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหเฉียบขาดจริงๆครับโอ้โหแอสตันวิลล่าขึ้นนำ 1-0 จากแดนนี่อิงส์
เลือกที่จะจี้เขาหาแล้วมีผู้เล่น2คนครับที่โฉบเข้ามาในกรอบเขตโทษ ของเอเวอร์ตันแต่เป็นอิง
แทงให้ไหมบูเดียยังคลองอยู่บูเดียยังไงไหลมาให้กับโอลี่วัตกินตรงกลางมีอยู่เปิดมาก็ 2-0 นี่ครับแบบนั้นครับโอ้โห ประสานงานกัน2คนครับแล้วก็ปิด
บอลมันไม่ไปข้างหน้าครับโดนสวนกลับมาแล้วบูเอนเดีย ดูครับให้มาจังหวะนี้และจบโดยจังหวะนี้ที่ไม่ล้ำแน่นอนครับเนี่ยครับอยู่หลังลายของ
การตะลุยหน่อยครับจังหวะกระชากของโอนาน่าถึงสลังด้วยดึงไว้ก่อนแล้วก็เปิดเข้ากลางมายิงได้ไหมสุดท้ายเข้าตัวเองไปงานครับโอ้โหลูกดีนครับ โอ้โห แก้ตัวสำเร็จครับเอาละครับยังอยู่ในเกมครับเอเวอร์ตัน
ดูครับได้คืนเร็วมากครับ โอนาน่าที่แหวก2คน3คนเข้าไปครับ โอ้แล้วหยุดจังหวะนี้ครับก่อนที่จะเปิดกลับเข้ามาอีโวบี้เนี่ย
สวัสดีครับผู้ชม ทรูวิชั่นส์นำผู้ชมมาที่สนามเซนต์แมรี่ ชมเกมฟุตบอล premier league ของอังกฤษ เดินหน้าลุยใส่ทันทีครับตั้งแต่1นาทีแรกเปิดมาสารักยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหโรดริโก้ครับกดให้ลีดส์บุกมานำเซาท์แฮมป์ตันเร็วเลยครับในช่วงต้นครึ่งหลัง
โอ้นี่เริ่มเกมในช่วงครึ่งหลังไปเพียงแค่30วินาทีเท่านั้นนะครับซ้ายอีกรอบนึงครับเนี่ยครับแจ็คแฮร์ริสันครับ ได้โล่งๆเลยนะครับแล้วบอลในกรอบเขตโทษเปิดเข้ามาโอ้โหตัว
แฮร์ริสันเนี่ยอารอนสัน คราวนี้เป็นอารอนสันนะหยอดมาเสาแรกโขกย้อยแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โรดริโก้นั้น พยายามเข้าไปขโมยซีนแต่ว่า 2-0 แน่นอน
แล้วบอลมันย้อยข้ามมือของบาซูนูมาแล้วครับลูกเตะมุมของลีด เดี๋ยวดูอีกทีครับโอ้ไม่มีตัวคุมใส่โรดิโก้เลยครับ แบบนี้เดี๋ยวต้องดูนะครับว่ามี
บอลของอดัมอาร์มสตรอง หนาทะลุมาสวยครับอาร์มสตรองปาดเลือกเข้ามาตัวหลังสุดแล้วก็ดึงจังหวะล็อกอีกทีนึงอาริโบยิงเรียบร้อยครับไล่มาเป็น1-2เอาละครับกลับเข้าสู่เกมฮะ
โอ้โหใจเย็นเหลือเกินครับโจอาริโบแตะหนีไปได้ต้องชมตั้งแต่ตรงนี้แล้วแหละครับที่จังหวะหลุดมาของอดัมอาร์มสตรองครับแล้วปาดเข้ามา จับจังหวะแรกไม่อยู่นะครับบอลย้อนไปนิดนึงครับเซคูมาร่าแต่มาถึงโจอาริโบครับแตะ
ดูที่เข้าไปหม่งซ้ำนี่บอลข้ามไปหรือยังนะ ดูจังหวะนี้ก่อนนะตัดหลังมาวอลเกอร์ปีเตอร์สุดเดียวสักลูกนี้โอ้ 2-2 เลยครับ เซาท์แฮมป์ตันตีเสมอจนได้
โอ้โห พลิกมาได้ครับเซคูมาร่าแล้วทางฝั่งขวาตรงนี้ไม่มีอะไรแน่นอนแล้วครับโอ้โหจ่ายมาเข้าช่องพอดีเลย
เปิดมาที่ชาก้าแล้วกาเบรียลเชซุสปั่นโอ้โหสุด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 เลยครับ 1-0 ที่อาร์เซนอลขึ้นนำ
ใส่ตัวกับเวลเชซุสเนี่ยคือมุมตรงเนี้ยโอ้โหหาไอเดียในการลุ้นจบยากนะครับ เท้าซ้ายได้ยืนปักหลักแต่แรกเท้าซ้ายไม่ขยับเลยครับเล่นขวาข้างเดียวครับเขี่ยบอลเข้ามา
เดี๋ยวที่เสาแรกลงมาเสาสองและกาเบรียลเชซุสโอ้โห 2-0 แล้วครับโอ้โห
เปลี่ยนทางแล้วมาเร็วด้วย
ด้วย บอลยางอีแวนส์หากันว่างจัสตินตั้งมาลูกนี้แก้ไขโอ้โหโกของตังซาลิบา
ก็เลยหม่งในลักษณะที่ว่า จะเคลียร์ออกหลังก็ไม่เชิง โดนบางเกินไป
โยกแล้วย่อมาที่ไว้ เปิดมาลึกไปครับบอดว้าวหลุดมืออย่างนี้ก็โอ้โหโดนลงโทษโดยชาก้าเลยครับ
ซาก้าไปนิ่ม
มี ฟูฟาน่าที่มา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทูวิชั่นขอนำผู้ชมครับมาที่อิทิฮัดสเตเดียมนะครับมาชมเกม premier league ครับในเกมที่ 2 ของฤดูกาลครับเกมแรก วอลเกอร์ คุณโดกันแปะมาฮาลันอยากทำชิกเอาหลุดได้คุณโดกันได้ยิงลูกนี้ก็ 1-0 ครับโอ้เนี่ยครับ โอ้พลาดไปแค่วินาทีแค่เสี้ยววินาทีครับโดนเลยครับบอร์นมัธ
ได้เป็นการ assist กลับไปอย่างง่ายดายนะแต่ว่าฝืนจนเอากลับไปได้แล้วก็ timing ที่บอลไปนี่มันก็พอดีครับ เลยไม่ล้ำหน้าครับ
โฟเดนไหลทะลุขึ้นมา มาที่เดอบรอยเดอบรอยยังไงเดอบรอยโยกเดอบรอยเข้าซ้ายเดอบรอยดีดเลยลูกนี้ 2-0 ครับโอ้โหเควินเดอบรอย โอ้ถือว่าเหนือชั้นมากครับลูกนี้ครับ
โอ้แน่นอนจริงๆครับถึงบอลก่อนคุก โฟเดนออกขวามาครับเดบรอยลากจี้เข้าหา ก็ระวังฮาแลนด์ด้วยนะครับแต่ว่าพอลากจี้เข้าหาครับ เบี่ยงตัวขยับขวาทีซ้ายทีฮะ แล้วก็พอมุมเปิดปุ๊บนี่ดีด
ออกไปนอกสุดเลยครับมาแล้วครับเดอบรอยเดอบรอยได้เดอบรอยจี้เข้าใส่เดอบรอยตัดเข้าในเดอบรอยไหลทะลุช่องโฟเดนยิงแล้วเรียบร้อยครับ 3-0 โอ้โห โอ้ได้เหมือนง่ายแต่ต้องเข้าใจกันอย่างมากๆเลยครับจังหวะแบบนี้
อาจจะไม่ได้สวนกลับเร็วที่สุดนะแต่สวนกลับมาด้วยคุณภาพ เดอะบรอยให้ด้วย timing นะครับ
มาที่กาเซโล กลับมากริชยกขึ้นมากาเซโลหลุดบอลมาได้ กาเซโล พลิกแล้วก็เปิดยัดอีกทีบอลฉลับเอ้าเรียบร้อยโดนโอ้โหเข้าตัวเองครับ ว่าเลยมา โอ้โหเปิดยัด เป็น 4-0 เลยครับ
โอ้แต่ว่าทักษะของชัวคานเซโลโกครับ ของเจฟเฟอร์สันเลอมา บอลมันยัดเข้ามาที่เท้าขวาเลยนะครับ เหลี่ยมมันโอ้โห เทรเวอร์หมดสิทธิ์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล premier league ของอังกฤษคู่สุดท้ายประจำคืนวันเสาร์นี้นะครับโรโดพัก ลงพื้นได้ก็โรโดโดนแย่งคือบอกให้กับเบรนฟอร์ดตัวดาซิวาพาลูมาตัวซัดเรียกก่อโอ้โหเดคาไปพลาดครับโอ้ 1-0 ที่เบรนฟอร์ดขึ้นนำเลยครับโอ้โห
โอ้จังหวะไปครับแต่เป็นลูกยิงที่ไร้ความอันตรายแล้วนะครับ
เล่นสั้นเล่นสั้นลูกนี้โดนฉกหน้าครับเหมือนเป็นโอกาสทองที่จะเป็น 2-0 โอ้โห ว่า แมนยูเสียหายเลยครับโอ้โห เป็นมาที่เส้นที่ตามไปกบอยู่นะครับ บล็อกบอก เบโมทางเสาสองตัวไกล โดนเข้ามาเสาแรกแล้วลูกนี้โอ้โห 3-0 แล้วครับว่าโดยเป็นมีโอ้ตัวตั้งมาของเวนโทนี่ โอ้เบรนฟอร์ดหนีห่างไปแล้วครับ
โอ้เนี่ยครับตำแหน่งของไอแวนโทนี่เนี่ยมีเอริกเซนประกบอยู่แต่ตามไม่สุดครับโอ้ไปปล่อยให้โทนี่มงย้อนจากเส้นหลังมาได้ดันโลกก็ช่วยไม่ทันแล้วครับแล้วดู บอลน่ะมันย้อยมาพอดีพอดีเป๊ะเลยแล้วดูเบนมีครับ
คือว่าบังของทางยูเซนเคลียร์มาโอ้โทนี่จะได้สวนหนีหรือว่ามาโอ้มาครับถือว่าทางแบรนด์เบอร์โม 4-0 เลยครับโอ้โห โอ้เบรนฟอร์ดรอจังหวะฉาบฉวยแล้วก็ ทำจนได้
โอ้โหอะไรจะ perfect ขนาดนั้นนะครับดู speed ของเอมโม วิ่งไปบังข้างหน้าลุคชอได้ก่อนจนกระทั่งลุคชอไม่สามารถทำอะไรมากกว่านั้นได้แล้วนะ ไม่มีเหลี่ยมให้แย่งบอล และถ้าฟาวล์ก็จะเป็นใบแดงด้วย ก็เลยเสร็จเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ทรูชั่นขอเสนอการถ่ายทอดสดนะครับศึกฟุตบอล premier league เกมวันอาทิตย์นะครับเราไปกันโอบรัน ทอฟโฟโลเกี่ยวบอลต่อยังได้ครับทอฟโฟโลเข้าในมาแล้วแล้วเลื้อยมาครับทอฟโฟโลเปิดมาลินการ์ดแปะเอาบอลโดนไปแต่ยังได้ครับโอ้โห แล้วเป็นไตโวอาวาริยี่ครับ 1-0 ฟอเรสต์ขึ้นนำไปแล้ว
เหมือนที่คุณผู้ใหญ่เสียมภาษาอังกฤษบอกเลยครับ สกัดมาตัวแล้วเข้าใครจะสนนะครับ <laughs> คู่นี้นี่แทงเข่าเข้าไปแล้วครับ
มันก็เป็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลได้มาเพื่อนๆอย่างต่อเนื่องคูเรย่า เลือกกันทางเสาสองได้ยิงสวนโอ้โห 1-0 คูลิบารี่โอ้โหเอาละครับเชลซีขึ้นนำโอ้โห สนใจคูลิบารี่เลยครับ
คูลิบารี่เนี่ยเริ่มต้นจากการยืนอยู่แถวๆเกือบเส้น 18 หลาเลยนะครับโอ้โหแล้วดูเทคนิคการวอลเล่ครับอย่างกับพวกศูนย์หน้าธรรมชาติ
ลุยแล้วเปิดติด คูเรยาคือบอลของโจจินโญ่กระชอยมาซอนฉกได้ฉกแล้วให้มาถึงเดวิสออกไปที่ห้อยเบียโอ้โหตีเสมอได้ครับของสเปอร์
โอ้โหยิงเข้ามุมประตูไปครับน้ำหนักไม่ดีเท่าไหร่โอ้โหแล้วเนี่ยครับฟัง ตรงเนี้ยครับจอร์จินโญ่ครับเล่นแล้ว พยายามเล่นยากเองนะครับแล้วเสียการครองบอล
โอ้ริชาร์ลิสัน
ริชาร์ลิซอน อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแต่ว่าจะเกี่ยวข้องกับ วิสัยทัศน์ในการเห็นบอลของเมนดี้หรือเปล่า
ก็มีส่วนนะครับถ้าอย่างนี้ บัลลี่ไม่ฟาหาครับอองเต้ให้โอ้ดูว่าเหลี่ยมนี้ของทางสลิงมาที่ลิสเจมโอ้โห 2-1 ที่เชลซีขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเลยครับ
โอ้โหว้าวเลยครับ โอ้ไปขวากันหมดแล้วครับ กองเต้ ไหลมาเนี่ยสเตอร์ลิงตาไว้นะครับส่งต่อทันทีแล้วแปเข้ากลางประตูครับโยริสนี่ดักทางผิดไป
โค้งมาเหมือนเดิมได้เปลี่ยนทางนี้ตีเสมอได้โอ้โหหรือว่าเป็นใครกันแน่ครับมิเชลสันเฮนรี่เคนโอ้โห
โอ้แต่ทดเวลานาทีสุดท้ายครับสเปอร์
เป็นเคนจริงครับเป็นเคนขึ้นโดนบอลก่อนที่จะมาถึงริชาร์ลิสันแหละครับ
เช็ด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทรูวิชั่นขอนำผู้ชมครับมาที่สนามแอนฟิลด์ครับ เอเซ่โอ้โหพลิกสวยมากครับเอเซ่ทะลุขึ้นมาซามีธงหรือเปล่าได้คนเดียวแล้วซาฮาได้เดี่ยวได้ยิงลูกนี้ 1-0 ครับ โอ้โหไม่มีธงด้วยครับ แล้วพาเลซขึ้นนำครับ เวลพิซาฮา
โอ้โหเนี่ยเปิดหน้าเท้าเนี่ยให้อลิสันก็เห็นชัดๆนะครับ แล้วทำได้นิ่งมากครับกับโอกาสครั้งแรกและครั้งเดียวในเกมนี้ของพาเลสครับโอ้เซอร์ไพรส์
เดียสแหวกหลุดขึ้นมาเดียสหลบมาสี่เดียสขยับแล้วยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ1-1ครับลุยเดียส
ผ่านผู้เล่นพาเลสทั้งหมด กว่าครึ่งทีมครับแล้วก็สังหารได้คมจริงๆ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Suzuki XL7 รถยนต์ Multi-Dynamic Crossover เข้ม ดุดัน ด้วยสีทูโทนสะดุดตา โดดเด่นขั้นสุดระดับ XL กับไฟหน้า LED และกระจังหน้าโครเมียม ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกับจอทัชสกรีนขนาด 10 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย ด้วยกล้องบันทึกหน้ารถและกล้องมองหลัง พร้อมลุยทุกเส้นทางด้วยโครงสร้างตัวถัง TECT และแพลตฟอร์ม HEARTECT Suzuki XL7 เติมเต็มชีวิตที่ท้าทายสู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสและทดลองขับ Suzuki XL7 ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ขอขอบคุณ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์ Gambo แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.gambo.co.th อาริฟุตบอล ฟุตบอลของทุกคน